สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับชินยิม Battle นะครับผมอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นการพบกันของ ระดับตึงของร้านนะครับ ตัวตึงทั้งคู่เลยนะครับวันนี้นะฮะเป็นการมาโคจรมาพบกันของคุณเนมครับที่มากับ deck Lost Arena ครับผมแล้วก็น้องนิกนะครับหรือผู้บุกิคุงนะครับกับ deck เซอร์ของเขาครับผม นะครับเรียกว่าแมตช์หยุดโลกกันเลยทีเดียว คู่นี้นะครับจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยครับผม นะครับหลังจาก set up กันเรียบร้อยแล้วครับผมก็เริ่มกันเลยนะฮะตอนนี้ นะครับเป็นทางฝั่งของคุณเนเป็นคนเริ่มก่อนครับผมแล้วก็มาถึงก็ Nest Ball เลยฮะ เป็น item ไปหาโปเกมอน item หาโปเกมอนนะฮะที่ดีมากๆ item หนึ่งเลยนะฮะ หาโปเกมอนพื้นฐานวาง bench ได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ deck ของคนนี้นะครับ ก็หรูหราสุดๆนะฮะ บอลต้องเป็นบอลทองเท่านั้นจริงๆนะครับสำหรับคนนี้ จังหวะนี้นะฮะเนื่องจากเป็นการเปิดดูครั้งแรกเนาะก็เลยต้องมีการ นับก่อนว่าอะไรติดไพ่อะไรอยู่อะไรไม่อยู่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำนะฮะ ครับผม นะฮะก็ แล้วก็มาถึงก็ สาคมให้ครับผมทิ้ง1จั่ว2ครับ แล้วก็คาซาบุผาเลย โอ้ยโอ้ได้บัตรดีจากการ คิววานะครับเรียกได้ว่าผม แอบขี้โม้อยู่เหมือนกันนะฮะช็อตนี้ และได้เป็นคิวาวากับเอติน่าครับผมโห ใบหนึ่งก็ทองใบหนึ่งก็ SAR นะครับ อีกใบก็ AR เรียกว่าหรูหราจริงๆครับชายคนนี้ และถอดที่มีครับส่งที่ว่าไปตัวหนึ่ง โอ้ส่งจี้เลยฮะแล้วก็ผ่าน turn ไปนะครับฝั่งของนิคุงฮะอันนี้โดนเปิดค่อนข้างเรียกว่าผมต้องบอกว่าเปิดสวยเนาะเพราะว่าได้บัตรดีได้ฟาร์มตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ นาจาโมะเลยครับผมเรียกได้ว่าน่าจะมือแย่ฮะมาถึงติดจี้ให้ฟรีแล้วดันจาโมะเลยฮะ โอ้โห และไปยังไงต่อดี เหมือนจะยังไม่ค่อยมีของเล่นเท่าไหร่นะฮะดูจากมือนะฮะ อันนี้ก็หรูหราไม่แพ้กันนะฮะทั้งจี้ทอง support SAR แล้วก็บอลทองบนมือนะฮะ ขับทั้งหรูจริงๆ และใช้เป็น Hyper Ball ครับผมโอ้โห จังหวะนี้นะฮะเรียกคนที่ต้องเรียกออกมานะครับ ซึ่งก็คือ มันก็ลังเลนะฮะว่าจะเอาอะไรขึ้นมาดีนะครับน่าจะเพราะว่า ของหลักๆมือไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับพูดงี้ดีกว่า ดูตอนแรกไม่มีบัตร Battle VIP ให้เล่นนะฮะเพราะว่าเซอร์ไนท์เองก็เป็นได้ตั้งบอร์ดเหมือนกันครับจำเป็นต้องตั้งให้ไวที่จะทำได้ครับ และเลือกเป็น มาเป็นมิวครับ เป็นมิวตัวเล็กนะฮะที่ยังสามารถหา item ได้อยู่นะฮะจากการเปิด top กอง6ใบความสามารถนะฮะ เรียกได้ว่าความต้องการอนาคตสินะรับไปเลยครับมิวครับผมเปิด6ใบ โอ้โห เหมือน แล้วจะเป็นเลเวลบอลครับผม และใช้ได้ไหมเลเวลบอล มาเป็นร่างอีกตัวหนึ่งนะฮะยังพอตั้งบอร์ดได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ที่ต้องการแต่อย่างน้อยก็เท่าที่ทำได้ฮะ แล้วก็ผ่าน turn ไปเลยครับผมทางฝั่งคุณเนมตอนนี้ บอร์ดโอ้กีฬา2ตัวครับผมเรียกว่าพร้อมมากๆเลยตอนนี้ และมาแล้วครับคาสันบุปผาฮะ โอ้ส่งสวยด้วยครับส่งบัตรวีไป Lost Zone นะฮะ พอใช้ได้แค่ turn แรกเนาะยังไงก็ต้องส่งไปอยู่แล้วนะครับ และใช้เป็น ใช้เป็นกบเทพครับผมทิ้ง1กับ2นะฮะโอ้ย และเป็นอาโคม่าครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าพร้อมมากๆนะครับ อาโคม่านะครับเปิด top กอง5ใบเลือก3ใบขึ้นมือเรานะครับอีก2ใบส่งไป Lost Zone นะฮะเรียกได้ว่าเป็น support ที่ได้มือแล้วก็เพิ่มจำนวน Lost Zone ได้นะครับ เก่งจริงๆนะฮะ แล้วเลือกส่งมานาฟี่กับเจเอเนจีไป Lost Zone ครับผมเพราะว่ารู้ว่าเจอมิสเตอร์ไนท์นะฮะ deck Knight ไม่มีตัวไหนที่สามารถตี กระจายได้นะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องมานาฟี่ใน deck นะครับ และใช้เป็นรถเข็นสับเปลี่ยนฮะโอ้ส่งที่ว่าเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับยังคงฟันอย่างต่อเนื่องนะฮะ ตอนนี้ล็อตเป็นใบที่6แล้วนะครับ ว่องไวจริงๆ ส่งมิราเกตเลยครับ แสดงว่าน่าสำคัญนะใบนี้แล้วก็เจเอเนจีครับผม โอ้ โวกิรันตัวหลังครับและ นี้เหมือนกำลังลังเลนะครับ สองหางห้องลึกครับผม เลือกเปิด top กอง4ใบครับส่ง2ใบไปขึ้นมืออีก2ใบไป Lost Zone ครับผมอุ้ยหูส่งเดือนเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ส่งเกี้ยวว่าไป2ตัวนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า ค่อนข้างเป็นใจนะครับตานี้เพราะว่าการที่ไม่ต้องการส่วนใหญ่จะไป Lost Zone ที่แบบจังหวะได้ดีครับ ทีนี้ทางฝั่งของคุณนี่ครับจะตั้งเกมยังไงดีครับเพราะว่า บัตรวีก็ไม่ได้ใช้แล้วแน่ๆยังไงปัญหาคือตอนนี้ตั้งบอร์ดช้าครับถือว่าช้าเลยเพราะว่าตอนนี้มีแค่ตัวเดียวนะฮะ และมาเป็นเคอเรียแต่ว่าต้องการจั่วจริงจังมากครับ อย่างที่บอกครับด้วยความที่ ไม่มีทรัพยากรเนาะเราก็ต้องพยายามกวาดหามันนะฮะและใช้เป็นรีไฟครับผม ทิ้งลูกอมเลยฮะเพื่อจั่วการ์ด2ใบ โอ้โหเป็นบอสกับจี้ฮะเรียกได้ว่าเล่นอะไรไม่ได้เลยครับผม ไปไงต่ออ่ะเขาเนี่ย เลยเป็นบอสครับส่งกีฬาขึ้นมานะจะเอามาแขวนแล้วผ่าน turn ตัวเองไปเลยครับ ทางฝั่งคุณเนมครับผมตอนนี้ โอ้โหและโอ้โหเรียกว่าของเล่นเต็มมือนะฮะอยากทำอะไรก็ได้ฮะตอนนี้ เพราะว่าด้วยความที่เป็น deck Lost เนาะมันเลยมีของที่สามารถสลับเปลี่ยนโปเกมอนขึ้นมาต่อสู้ได้ค่อนข้างง่ายว่าจะเป็นรถเข็นสับเปลี่ยนหรือว่า Jet Energy นะครับมันเลยไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ ตอนนี้ครับและใช้เป็นคันเบ็ดชั้นยอดครับผมสามารถเก็บพลังงานพื้นฐานหรือโปเกมอนสูงสุด3ใบกับ deck นะฮะ โหแล้วด้วยความที่ล้อเกิน7แล้วจะมาเลยไหมครับ มิราจเกต และมิราจเกตเลยครับผมโอ้โหไม่รอช้าจริงๆครับคนนี้เรียกว่าเหมือนเวลาเป็นเงินเป็นทองนะฮะโอ้โห ปวดร้าวครับผม นี่มัน double Mirage Gate ครับผมอะไรครับเนี่ย โอ้โห เรียกว่าโหดร้ายสุดๆไปเลยครับติดจี้โอ้โห double Mirage Gate turn นี้ฮะ รู้เลยครับจะเกิดอะไรขึ้นฮะ แต่ด้วยความที่ตั้งไม่ได้ฮะพอตั้งไม่ได้ไอ้ตัวเล็กมันตั้งว่ามันไปต่อไม่ได้มันก็จะโดนเกโคกะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ติดเจเนจีครับผม เห็นภาพเลยฮะยังคงฟาร์มอยู่นะฮะยังคงได้ฟาร์มก่อนนะเพราะว่าเราสามารถหลบได้ไงเจจี้ครับส่งตัวในมือไปต่อสู้แล้วโอ้โห ได้เป็นยามีด้วยครับ อาโคม่าอีกฮะโอ้ฟาร์มรัวๆ นะครับ แล้วเป็นรถเข็นสับเปลี่ยนครับผมตัวอยากเปิดจีแล้วเอ็กโคชูริเคนเลยครับผมไปเรียบร้อยครับยอมเลยฮะ โอ้โหมันบิดจริงๆฮะอันนี้ทำอะไรไม่ได้ครับผมก็อาทิตย์นี้ก็เป็นชัยชนะของคุณเนมไปครับผม ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับยิม Battle นะฮะก็ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะแข่งยิมแบบนี้นะฮะหรือว่าถ้ามีโอกาสอยากมาชิงออกคลิปแบบนี้นะครับผมก็มาลงทะเบียนแข่งขันได้นะครับผมร้าน Shin Cafe ของเรา มีจัดแข่งขันยิม Battle ทุกวันศุกร์นะครับเปิดลงทะเบียนตอนทุ่มครึ่งเริ่มแข่งตอน 2 ทุ่มนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็แวะมาได้เลยครับผมมีโอกาสได้เจอจาก deck meta สุดเก่งจากผู้เล่นมือเก่ามืออาชีพนะครับหรือว่าจะเป็น deck meme จากผู้เล่นแบบเซอร์ไพรส์ก็มีเต็มไปหมดนะฮะ deck ดีด้านนี้มีทุกอย่างครับผม ลองเจออะไรมั่วกันไปหมดนะฮะ ก็ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็จบไปแค่นี้เนาะแล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมบอร์ดเกมนะฮะหรือว่าอยากหาพื้นที่นั่งชิลๆเป็นคาเฟ่นะครับมีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับผมก็แวะมาได้ที่ร้าน Shin Cafe ของเรานะครับผมร้าน Shin Cafe ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับผมเปิดร้าน 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หากท่านใดสนใจเป็นแบบนี้นะฮะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องของเรานะครับผมเพิ่งครบ100 Subscribe ไปนะครับผมกลับขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ